วันนี้กินเตี๋ยวกับปลาเผ็ดครับผมปลาแผ่นนี้นะครับ แซ่บเลยครับ เผ็ดดูดนิ้ว บอกเลย โอ้แบบแซ่บมากครับบางทีแบบไม่ไหม้หอมๆอ๋อลูกชิ้นนะ แซ่บมากนะครับเนี่ย เฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ โอ้โห ออกหูแต่ว่าอร่อยมากจิ้มกะปินี่หอมๆ เออนี่ครับ เราจะลองแบบคำโตเลย งอกแบบขายาว น่ากินมากเลยครับผม
ขอโทษค่ะ
โอเคเป็นแก้ว
เป็นแก้วกับเนื้อลอกนะคะ เป็นเนื้อลอกซี่โครงอันนี้เป็นตับทอด
สด หอม กำลังเดือดๆเลยทางนี้ น่ากินมากครับ
เสร็จซ้ำนี่พอป่ะค่ะ
ครับผม
เอาลูกชิ้นไหมคะ
ว้าวครับ เอาแต่เนื้อเลย เนื้อแล้วก็ไก่อีกชิ้นหนึ่ง ตีนก็ไม่ต้องออกหรอกครับ
ค่ะ
ข้านแฮน <laughs> เพราะว่าเรากินดูแล้วเปลี่ยนตีนเป็นแบบอกไก่ชิ้นใหญ่ๆก็พอแล้วนะครับ
<laughs> จ้า
ไม่
โอเคนะ
ต้องสีครับเอาสั้นละ
อ๋อเดี๋ยวเอาไม้ให้ไหมค่ะ
ครับผม เอาติดหนังน้ำใดบ่เห็นอกมันบ่มีหนังบ่ครับ
ใช่ปะ อ๋อ มีค่ะมี
นี่ดี
จ้ะ
เอาครึ่งหนึ่งก็พอ
จ้ะ เอาเท่านี้เนาะ
โอเคครับผม
จ้ะ
โอ้ยชิ้นใหญ่ๆเลย
<laughs> เอาตูดไก่ไหมคะ
ติดหนังด้วยเอาอยู่ครับ
จ้ะ
โครงขาดอะไรครับจะมีความนัวเยอะมากเลย
จ้ะ <laughs> แล้วแต่ลูกค้าค่ะมันมีหลากหลายให้เลือกมี
ครับ
ไก่ฉีกมีตีนไก่แล้วก็มีโครงไก่
โอ้ยก้น
<laughs> มันนี้โครงไก่ลงหลายค่ะมันนี้
ขีดตูดนะครับ1 2 3 4โหโยคำแบบเดียวเลย
น่าจะประมาณ6หรือเปล่า
เนี่ยทีเด็ดครับ เนี่ยตุนนี่บอกเลยครับแพงมาก ตุนออกมานี่คุณภาพพร้อม
มันหอม
แพงครับมันจะหอมเนื้อหวานนะ
อ่า มีค่ะ ยังไม่ได้แซะเลย สวัสดีครับเลิกเรียนแล้วเหรอครับ
โอ้ยน้ำซุปเนื้อนี่แหละ
จ้ะน้ำซุปเนื้อมันสิหอมนัวเข้มข้น
ครับ แยกน้ำด้วย
แต่ว่าเฮาสิตุ๋นแยกเพราะว่าลูกค้าบางคนบ่กินเนื้อ
ครับแต่ผมร่วมได้ไม่มีปัญหา
<laughs> จ้ะ
อื้อหือ
มันบอกคือเก่ามาโดนแล้ว
ว่าเราฝันอะไรสินี่จะอีบูเบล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 
ยังพ่ออันเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในกูรู้เลย
อื้อหือ
นี่อย่างนี้
สดไข่ครับ เด็กเสียเนื้อมาด้วย น้ำซุปเป็นเทียบแล้วแบบ โหแซ่บครับเสียงแซ่บมาก นัว
ต้องถือมาดอก
ถูกใจแต่ว่าสูตรมาม่าไทยบ่ได้หรอกครับก็แบบ แซ่บอีกแบบ
อย่างเดียว
หอน
ลงทุนเหมือนกัน
เริ่มต้นด้วยความงดงามก่อน โอ้เค็มเปรี้ยว ถึงไม้ใกล้ ติดแล้ว หนึ่ง สอง
ไม่มี
สาม สี่
เสียงกับนั่งหล่นสุดดี
หาสอนพ่อครับผม คนก่อนครับ
ก็จะโดกก่อนเนาะไม่เป็นเสียงโดกไม่เป็นเสียง
ปากเปื้อนพริกแล้วเด้อ
เลยเลยมา
เอาสูตรหนึ่งหาย เห็นนะครับ
สร้างเสียงและใส่เยอะ
รับประกันความเบา
ก็
ห้าตุก
บอกว่าถ้ามันถ้าตัวแม่มันก็ถือเราเรียนม.3 แล้วความเหมือนเราเรียนที่ก่อน
ยากมากเลย
ละ
เบิร์ดตัวครับหาไหม
มีแค่ตรงนี้ ต้องถือมา
มันเป็นตัวคู่
หมดแล้ว หลักเส้นเหนียวนุ่มครับ เกี่ยวกับลูกช้อน ดอกมะนาวครับ
คุณแม่มาคุณแม่มาจากอยู่ แม่เรา
อื้อหือ
คันมันมาย่ำมือนี่กูสิบอกเลยว่ากูบ่มา
เขียนแบบ นี่ แล้วให้หอมมันเอาแน่ไม่
โอ้
เรียน
จบ
มันเป็นอย่างนี้
โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
ก็เลยดูก็ครับ ถ้าว่ามัน
มันเผ็ดเนื้อมากพี่
ที่บางเกลือก่อน ว่า
ผมตาย เป็นความ
อืม
เขาจะเดี๋ยวมันตายมันตายเลย
เออมันว่าจะเดี๋ยวน้องไอ้นี่โอ้
อื้อหือ
เรื่องพ่ออยู่ที่เป็นเราบอกแต่ไม่อยู่
นี่ สาใจครับนี่ นี่เลย
ผู้สามก็
ล้วน กลับมาครับผม
คนที่ แต่มันจะบอกว่า
ต้องเก็บได้เนื้อด้วย
โอ้ยถามว่าไม่รู้เลย
เนี่ย แต่ยี่เป็นอย่างว่ามันต้องไปยี่เป็นของคนของ ไม่เคยเห็นนะ
บอก
ตายยังเลย
กูแบบไม่เพื่อนเนาะ
ที่น่าเฮ็ดคือเนาะ แม่มันมีทำไปนั่งไปนั่ง
มาตีเอวผมเนี่ยโอ้ย กูนอนแล้วกูว่า กูไม่ไม่จาน
แซ่บมาก
เขาก็ไม่มีการไปเขาเรื่องกูเนี่ย
มันเกิดที่เจ็บด้วยของเขาไม่เลย ที่เจ็บมาหันไม่ได้กดมันมาอยู่แย่มือเลย แย่แย่
ที่กรอบกับแบบนัวผู้ดีเลยตายอย่างนี้จ้ะ
ถ้ายกเนื้อเทือหมูแล้วไปอย่างนี้ แบบว่าคือเมียเราไม่ชอบเลยคน จากที่กูซัก
ผมจะพอเนื้อครับผม
แบบ ที่ตอนนี้ มัน
อื้อหือ
ยังไม่เห็นเลย
ไปตำแบบ
ใช่
ตำซั่วแคบหมูเลยด้วยนี่ครับใส่ลงไป อื้อหือกรอบ ส่วนวุ้นเส้นมาที่นี่
เบิดมือนี่บ่บอกกันเลย
หมอแค่หนา
อื้อหือ
ขนาดที่ตอนไหนยังบอกเลยเด้ผมงานปกติสิถาม
อยากมากไม้มหาศาล
ไม่ต้องถามเขาไม่ถึงปากสั่นแล้วเขานั่งอยู่ตัว ยินดีไปนู่น
ปกติเขามากวนเราเลย
ต้มเส้นสุดยอดแล้วครับผม
เขาไม่บอกอยู่เหรอมันบอกเขาบอกว่า
ไม่ดีหรอก
จิ้มกับพริกไทยเลยครับผม
ลงสตอรี่มันว่า
พริกหนึ่งจานไปเลย เป็นแม่ค้าให้ครับผมสิ้นอยู่ครับโอ้โหยักษ์มากเลยครับนี่
แต่ว่าเอวก็บ่ขึ้นครับมันมัน ขาเสีย
แต่ไปซีกได้สองถ้วยสามถ้วยผมด้วยนี่ครับ นะครับ
เดี๋ยวมันเด็ก
อื้อหือ
เดี๋ยวไม่กินเลย
อื้อหือ
ผมว่ากินได้เบิดมือ เสียงมัน
แสบลิ้นจวดๆ อื้อหือ มึงเนี่ยครับ น้ำใหม่
ไม่เป็น ตอนแรกพูดว่า
บาว
ไปค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ไม่เข้าบ่ เข้าเหรอ
แล้วก็หนูก็กิน
นะครับเดี๋ยวเฮ็ด โหระพาแดงให้ดู แดงเลย แมวได้เนื้อเยอะ
ร้านค้าที่เรากินมันเลย
ส่งท้าย อื้อหือ
โอ้ยแต่มีควันตา ทวนคำพูดเราอยู่ว่าเฮ้ยคนบ้านเอาถูก
คือมีถุงคือเห็นไหนวะ
ไม่เห็นหรือเปล่า
ในแอปแคปคัดมี
ไม่แอบแกคันเหรอไม่ต้องพิมพ์วางเลย
มันมีคำคุณความข้อมูลของเขาเหลืออยู่
ขายครับ
ไปเฮ็ดเบอร์หนึ่งมีคนไปตัด